ตอนนี้ผมเหลือ gem อยู่แสนห้านะครับ ตัวต่อไปที่จะซื้อคือแพงมาก ราคามันแพงมาก น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดที่จะซื้อ โอ้โหแสนสี่เลยเหรอ อ๋อ นี่มีลายเซ็น คือไม่ต้องเซ็นก็ได้ เอาปกติ มีไหม สองแสน ทำไมแพงกว่าตัวที่เซ็นอีก แสนห้าสองแสน วัด ทำไมมีแต่แสน up หรือผมดูผิดตัว จำได้ว่าดูตอนแรกมันแปดหมื่นกว่าไหม หรือว่าผมดูสลับกับตัวนี้ อ่ะตัวนี้เนี่ยแปดหมื่นพอมี แต่ <laughs> อันนี้แสน up หมดเลยฮะ แสนหนึ่งหมื่นอันนี้คือถูกที่สุดที่เราเห็นมา ซื้อดีไหมแสนหนึ่งหมื่นผมไม่มั่นใจผมจำไม่ได้ว่าตัวไหน ที่เห็นแปดหมื่นแสนสามหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนห้าไม่ขายสักล้านหนึ่งเลยเหรอเพื่อน เจ็ดแสนห้าคือตอนนี้ตามหาแสนหนึ่งตัวเมื่อกี้นะฮะ <laughs> หาไม่เจอเลย คือถ้าเกิดเจอซื้อเลยครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟแล้ว แพงๆทั้งนั้น ผมเปลี่ยนจนเหนื่อยแล้วฮะ เปลี่ยนมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันแสนสามคือมันหาไม่เจอแล้วอ่ะแสนหนึ่งเมื่อกี้ มาครับ ครับผมจะได้ไปลองดู โอเคครับ <laughs> ทรมานใจเหลือเกิน ถึงว่าล่ะทำไมแพง เป็น unit ที่โจมตีได้แล้วก็ boost ได้ด้วยใช่ไหม มีระยะการ boost นะฮะ เจ้าหัวหน้านาฬิกานะครับเป็น godly ระยะการ boost สามเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากระยะเดิมของ unit ที่อยู่ในระยะการ boost นะฮะ damage หนึ่งพัน ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน damage ไม่เยอะ ระยะปกติ สามสิบ หกสิบ อันนี้คือระยะโจมตี cooldown ศูนย์จุดห้า วิ เท่ากันตลอด ดี พี เอส สองพัน ไป สามหมื่น โอ้แล้วมีอันนี้ด้วย สามารถ spawn unit หรือเปล่า หรือว่าเป็นกำแพง มีอะไรเฮลนะครับ ตั้งแต่ สองหมื่น ไป ห้าแสน ห้าแสน น้อยกว่าเจ้าทะเลทราย แต่ว่าอันนั้นคือเป็นกำแพง ตั้งอย่างเดียวไม่สู้ แล้วก็มีแค่อันเดียวต่อหนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น unit หรือว่าเป็นอะไรมาขวางไว้ อ่ะเดี๋ยวลองดู ห้าแสน ไม่เยอะ แต่ว่าทำได้หลายอย่างแฮะ น่าจะมี skill ด้วยมั้งตัวนี้ ตอนแรกว่าจะใช้ตัวนี้นะครับในการฟาร์มเงินเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ว่าผมว่าต้องเอา unit ที่โจมตีได้ เพราะว่าเขา boost ระยะ ตัวนี้ดีไหม Mythic Guardian นะฮะ Guardian slow ได้ สามหน้าที่ในตัวเดียว สู้ด้วย spawn ด้วยแล้วก็ boost ด้วยอยู่ในตัวเดียวกันเป็น godly ราคาวาง พันห้าร้อย ก็พอประมาณ ในเริ่มต้น อ่าไม่น่าจะพอฮะ วางสองตัวแล้วกัน มา สู้ไปก่อน ส่วนซันต้าก็ สองร้อยไป ได้มาห้าร้อยซันต้า สองร้อยอีกตัวหนึ่ง ที่เหลือห้าร้อยตอนนี้ skip wave ไป อันนี้อัปเกรดหน่อยสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยอีกตัวหนึ่งโอเคครับ รอบหน้า เดี๋ยววาง Guardian เริ่มสู้ไม่ไหวแล้ว ปิด skip ก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย เร็ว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  skip มา โอเค Guardian มา Guardian เออ เกม lag Guardian โจมตีแรง slow ได้ ทำหน้าที่ดีมาก ปิด skip ก่อนรอครับ หนึ่งพันห้าร้อย shift มาเลยวงกว้างใช้ได้อยู่ มีวงข้างในสีเหลืองด้วย คืออะไรไม่รู้ วางตรงนี้แล้วกัน วางไปตรงนี้ยืนเท่ๆ อ๋อ ตัวเขาเองเหรอ มีเลือด อุ้ย อะไรเนี่ย เอาปาระเบิด มี skill ฮะ rewind ย้อนเวลาได้ ส่ง unit กลับไปเริ่มต้น ตัวเขาปาระเบิด โอ้โห ปาเป็นกลุ่มเลยฮะ โอ้ถึงว่าทำไมแพง นี่ขนาดแค่ขั้นแรกนะ ส่ง unit ออกมาอีก ส่ง spider ออกมาแต่ว่าวิ่งผิดทาง spider มาทางนี้เฮ้ย โอ้เสียงดังมาก โอเคแป๊บหนึ่งฮะซานต้าก่อนลืมซานต้าเลยซานต้านอนอาบแดดอยู่ โจมตีด้วยการปาระเบิดเป็นกลุ่มเลยฮะ แล้วก็ส่ง spider ออกมา ซึ่ง spider นั้น cooldown เท่าไหร่อ่า spider ไม่บอกแฮะว่า cooldown เท่าไหร่ถึงจะออกมา แต่ว่า damage เริ่มต้นนะฮะ หนึ่งพัน ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ระยะการ boost เออลืมเลย อ๋อ boost ต้องอยู่ในวงสีเหลืองใช่ไหม ระยะการ boost สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ spawn unit นะฮะ เอช พี สองหมื่น เจ้า spider เมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นตัวนี้มานี่ มา boost ให้หน่อยตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกันอ่ะฮะ ได้รับการ boost ไหมได้รับการ boost ครับ สามเปอร์เซ็นต์ฮะตอนนี้ เพิ่มระยะการโจมตีไป อันนี้ หกพัน โอเค เลเวลเต็มตัวหนึ่ง อัปเกรดไป อัปเกรดไปเลเซอร์ อือฮึอ่ะ skip ไป ซันต้า สามพัน เราจะสู้ทันหรือไม่ผมว่าไม่ทัน อย่างนั้นอัปเกรดตัวนี้ก่อน เจ้า Guardian สี่พัน Guardian หลับครับ Guardian หลับ Guardian รีบตื่นครับ Guardian อ่ะฮะ สี่พัน อัปเกรดไป Guardian โจมตีเร็ว เฮ้ย Guardian สู้ตัวไหนอยู่เนี่ย หกพัน โอเคซันต้าเลเวลเต็มหมด ยังอยู่นะฮะ สามแสนห้า ถ้าอย่างนั้นเราใช้เวลาตรงนี้ ใช้โอกาสนี้ในการส่ง unit กลับ กลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เอาแล้วพวกนี้ล่ะ แล้วพวกนี้ทำไมไม่กลับ โอ้ cooldown หกร้อยวิ ใช้ได้อย่างมาก สองถึงสาม รอบ ต่อหนึ่งการเล่นนะฮะ เจ้าชีฟ อัปเกรดขั้นแรก สองพันห้าร้อย นะครับ เพิ่ม damage มาเป็น สองพัน อัปเกรดขั้นต่อไป หกพัน อัปเกรดเลย damage เป็น ห้าพัน ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ อันนี้คือแสนหนึ่งใช่ไหม เอช พี แสนหนึ่ง แล้วก็ boost ระยะอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม boost ระยะให้ทุกตัว ที่อยู่ในระยะการ boost เส้นสีเหลืองตรงนี้ ใช้เงินอัปเกรดไม่เยอะ ต่อไป แปดพัน damage เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบห้า cooldown เท่าเดิม ระยะการ boost เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี ตอนนี้ สองแสน ของเจ้า spider ตัวเมื่อกี้ ขั้นต่อไป หมื่นสองพัน ใช้เงินไม่เยอะแต่ว่าอัปเกรดหลายขั้นแฮะ อันนี้ สองแสน อืม ทีเดียวหายไปเลย ยู เอฟ โอ ดีมาก ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ แต่ว่าเสียงดังไปนิดนึง เสียงระเบิดอย่างดัง อ่ะ หมื่นสองพัน ขั้นต่อไป damage เป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ระยะ ห้าสิบ cooldown เท่าเดิม ระยะการ boost เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี ของเจ้า spider สามแสน ยังไม่เต็มนะฮะ มีขั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช้เงินไม่เยอะแต่ว่ามีหลายขั้น อัปเกรดหลายขั้น อย่างนั้น skip ไปเลยฮะ auto skip ไปเลย อ่ะ หมื่นห้าพัน เลเวลเต็ม damage หมื่นห้าพัน ระยะ หกสิบ cooldown เท่าเดิม ระยะการ boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอช พี ของเจ้าแมงมุม ห้าแสน นี่ ห้าแสน เออ ก็ไม่นานฮะ cooldown เนี่ยตัวต่อไปมาแล้ว เนี่ยแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วฮะ spawn เร็ว อัปเกรดเต็มแล้ว spawn เร็ว แล้วถ้าเกิดเราวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นการ boost ทับไหม เราวางเพิ่มได้ไหม พันห้า ให้อยู่ในวงใกล้กัน วางได้ครับ boost ทับไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไม่ได้ boost ทับกันครับ คือใช้ของตัวใดตัวหนึ่งแค่นั้น วงปลาไกลมาก โอ้โห อันนี้คือวง boost ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห กว้างมาก วง boost พอเลเวลเต็มแล้วกว้างมากฮะสีเหลืองตรงนี้ โอ้โหคือถ้าปล่อย spider ออกมาเยอะๆอย่างนี้ไม่จำกัดการวางฮะวางได้อยู่ อัปเกรดไป เนี่ย spider ออกมานะฮะสองตัวก็ล้านหนึ่งแล้วอะ กวาดไป แล้ว cooldown แป๊บเดียวด้วย cooldown ไม่นาน สามตัวเลเวลเต็ม wave ที่สี่สิบเอ็ดนะครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะน่าจะสู้ได้แรกๆยังไม่ค่อยมีอะไรนะ spider แต่พอเลือดเยอะปุ๊บเห็นผลเลยฮะ spawn มานี่คือกวาดเรียบ กวาดศัตรูไปเรียบเลย boost ได้สูงสุดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วางทับกันไม่เป็นผลครับเสียงระเบิดอย่างดัง โอ้โหอันนี้เกม lag ใช่ไหมเกม lag กดไม่ไปฮะ เก่งจนเกม lag เสียงระเบิดดังจริงๆในคลิปอาจจะได้ยินเสียงเบาเพราะผมเบาให้ ไม่อย่างนั้นแสบหู ตัวเจ้าพลุดอกไม้ไฟเมื่อวานก็ godly นะอันนั้นคือเทียบกับตัวนี้ คือตัวนี้เก่งกว่าเยอะครับสู้ได้หลายรูปแบบ แล้วตัวเขาเองก็โจมตีเก่งด้วยถึงว่าทำไมแพง แสนกว่าหมดเลย อืม spawn unit boost ให้เพื่อนโจมตีเอง และไม่ใช่โจมตีธรรมดาด้วยนะโจมตีถี่ด้วยโดนทุกตัวด้วยที่อยู่ในวง อืม เรามี skill ย้อนกลับเวลาแล้ว wave ที่ห้าสิบ ยังไงดี ยังไงดีมาบอส บอสย้อนเวลาหน่อย ย้อนกลับไปอ๋อถอยมาแค่เนี้ย โอ้โหตัวละห้าแสนห้าแสนแมงมุมเมื่อกี้เห็นผลเลยฮะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ